โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Eagle Vistamp และ VISTAMP Holder ก็จะเป็น gimmick item VISTAMP ชิ้นใหม่ที่เมื่อ Mask Rider Revice ได้ใช้แล้วล่ะก็จะเปลี่ยนเป็นฟอร์มของ Mask Rider Revice Eagle Genome ซึ่งมีพลังของนกอินทรีที่ได้ผสมผสานรวมเข้ากับดีไซน์ของ Mask Rider Double นั่นเอง และอีกชิ้นหนึ่งนั้นก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ DX Revice Driver ซึ่งก็จะเป็นที่เก็บหรือเหน็บ VISTAMP ไว้ข้างๆเข็มขัดทั้งสองข้างนั่นเองนะครับผม และเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้ว สิ่งที่เราจะได้มาในกล่องนั้นก็จะมี VISTAMP Holder 2 ชิ้น และต่อมาก็จะเป็น DX Eagle Vistamp ซึ่ง Eagle Vistamp นั้นก็จะมีโทนสีเป็นสีเขียวตัดกับสีม่วง ซึ่งบ่งบอกได้ถึงลักษณะเด่นของ Mask Rider Double ได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเอง และสัตว์ที่อยู่ตรงกลาง VISTAMP นั้นก็จะเป็นนกอินทรีและหากว่าเราดูตรง VISTAMP ดีๆแล้วล่ะก็ ด้านหลังของนกอินทรีนั้นจะแอบมีใบหน้าของ Mask Rider Double อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ DX Eagle Vistamp และ VISTAMP Holder ชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนั้นก็หลังจากที่ได้เล่น VISTAMP มาแล้วด้วยกันถึง 4 ชิ้น ก็เริ่มที่จะตกหลุมรักในความสวยงามของ VISTAMP แล้วนั่นเองนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมเอาล่ะฮะสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวก่อนก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า